ถนนสู่รั้วมหาวิทยาลัย เปิดต้อนรับเยาวชนที่มีฝัน และมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จอีกครั้งในปีนี้ กับโครงการ หนึ่งใจติวให้น้อง osotspa Road to University ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสนับสนุนและส่งเสริมให้เยาวชนไทย ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน บริษัท osotspa จึงร่วมกับสถาบันกวดวิชาชั้นนำ อาทิ โรงเรียนกวดวิชาเจีย โรงเรียนกวดวิชา N-Concept อาจารย์ชัย และครูลิลลี่ จัดโครงการติวเข้ม osotspa Road to University เพื่อเตรียมความพร้อมแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย โดยโครงการดังกล่าวได้เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า สองแสน คนจากทั่วประเทศ ในวาระอันเป็นมงคลยิ่ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาต่อการพัฒนาประเทศและสังคม ทรงสนับสนุนให้เยาวชนได้รับพื้นฐานการศึกษาที่ดี เพื่อเป็นรากฐานสำคัญในอนาคตของเยาวชนและประเทศชาติ ทรงโปรดให้มูลนิธิ มิราเคิล ออฟไลฟ์ ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ร่วมกับบริษัท osotspa จำกัด จัดกิจกรรมติวเข้ม สานฝันเยาวชนไทย สู่รั้วมหาวิทยาลัยขึ้นอีกครั้ง ภายใต้ชื่อโครงการ หนึ่งใจติวให้น้อง osotspa Road to University โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาให้เยาวชนได้รับพื้นฐานการศึกษาที่ดี และสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนไทยทั่วประเทศ ด้วยกิจกรรมติวเข้ม พร้อมเทคนิค และวิธีพิชิตข้อสอบ จากติวเตอร์มากประสบการณ์ จากสถาบันกวดวิชาระดับประเทศ แบบตัวจริงเสียงจริงอย่างใกล้ชิด ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคม ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และคอร์สเชื่อมโยง ให้กับนักเรียนในพื้นที่ หก จังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่ สุราษฎร์ธานี สกลนคร พิษณุโลก เชียงราย อุบลราชธานี และนครสวรรค์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในการดำเนินการจัดงานดังกล่าว osotspa ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากส่วนราชการจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด และสถาบันการศึกษาในพื้นที่ ในการจัดงาน โครงการหนึ่งใจติวให้น้อง osotspa Road to University ให้สำเร็จลุล่วง ในการเตรียมความพร้อมให้แก่เยาวชน ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในทุกภูมิภาคของประเทศ ที่ไม่มีโอกาสกวดวิชาจากสถาบันกวดวิชาใดๆมาก่อน เพื่อโอกาสและความสำเร็จในการก้าวไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยต่อไป osotspa มีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนในความสำเร็จทางการศึกษาของเยาวชนไทย ภายใต้โครงการ หนึ่งใจติวให้น้อง osotspa Road to University เพื่อการศึกษาที่ดีของเยาวชนไทย อันเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคต